เกม Petapeta วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์เนี่ยเออคอนเทนต์ เฮ้ยอันนั้นเข้าหนึ่งคนครับพี่ เออพี่ตัวสูง ใครอยู่อ่ะ ผมหาไม่เจอ เอ้ยห้องนี้มันเกินสามคนแล้ว ห้องนี้แต่เข้าไม่ได้แน่เลย อืม ห้องไหนก็ได้ที่มันมีห้าคนอ่ะ เอ้ยเข้าจอยมากับผมดิ เออ อืมอืมอืม อืม เฮ้ยเวลาหมดตั้งนาน ไม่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  นี่ครับเข้ามาแมปสองแล้ว เมื่อกี้เล่นโรงเรียนไป แต่ปรากฏว่าเข้าแมปสองไม่ได้ครับ เฮ้ยใครแอดเนี่ย อืมเฮ้ยเพื่อนต้องต้อง ผมจำคุณเจได้จริง ผมจำคุณเจได้ เพราะคุณเจอยู่ห้องนี้ เดี๋ยวคุณเจอยู่ห้องนี้ เขาผมไปก๊อปปี้พี่เคมา อืมได้แล้ว มีคนพบเจอกล่องเหรอ เออผมเจอห้องที่มีกล่องแล้ว ผมเจอห้องที่มีกล่องแล้ว โอ้โหเอายันไปให้มันกินดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ได้เอาไม่ได้ โอ้โหเออทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะ ไม่บั๊กแบบเนี้ย เฮ้ยมาดิวะ เออมันเอ้าทำไมไปฝั่งนั้นน่ะเออมันมาฝั่งนี้มัน มาฝั่งนี้เพื่อน กลัวอะไร ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวไอ้เบคอน มันมาแล้ว มันมาฝั่งนี้ เฮ้ยทำไมมันไม่มาเมื่อกี้ เรามันระดับหมอผีเว้ย เออเฮ้ยเจอโค้ดว่ะ พร้อมโค้ด เฮ้ย โค้ดมันก็น่าสนจริงอยู่นะ โดด้วยโดด้วยจะต้องเล่นด่านนี้ให้ผ่านจนได้ไปถึงเลเวลหกเลย แต่คลิปนี้นานก่อนนะครับ อะไรเมื่อกี้ไฟแวบๆกระพริบกระพริบกระพริบ อืม คลิปที่แล้วมันหาแบบ ไม่ได้เลยอะ คลิปที่แล้วผม ถ่ายในสดเนี่ยครับไปดูกันได้นะ เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิวะ ผีมาขอให้ตายเพื่อน เฮ้ยเจอคุดอีกแล้ว ผีมาปะ เฮ้ยไม่ต้องแอบ เดี๋ยวจะออก เดี๋ยวจะอันนี้ทำไม เฮ้ยอย่าวิ่ง เฮ้ย เฮ้ยมาเร็วๆ เราแอบทีละห้องกันไม่ได้ เฮ้ยเอ เฮ้ยผีมา เออหนึ่ง ผีมาหรือไม่มาวะ สงสัยมา โอ้ไม่ใช่หมาเลยจะออก คุณหากระดาษที่มีรหัส อุ้ยผีไม่มาหรอกออกเพื่อน อ๋อแล้วเพื่อนอ่ะโอ้ยอีเบคอนอยู่นี่ อืม ห้องนี้แอบได้สามคนเลย เออเปิดเสียงก่อนแล้วกัน แอบกันทำไมเนี่ย จองให้นี้ แอบใช่ไหมแอบตามเลย จะออกทำไม ผีมา แอบ รอเข้าเข้าดิวะ ให้ เข้าเข้า เข้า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  ถ้าไม่เข้านั้นตาย โอ้โห จอแดงแก๊สเลย โอ้ โหประตูค่ะโอ้โหมันมีคนเอาของไปด้วย เฮ้ยเพื่อนแอบอีกครั้งแอบอีกครั้ง เพื่อนมันมาอีกครั้งแอบ เออสวย เออเอา ตอนนี้บรรยากาศมืดมาก แต่ก็ต้องหา มันมีคนก็คุดอีกแล้ว บักเนี่ย เจอใครบ้าง ใครเจอเซฟบ้างเพื่อน หาไม่เจอเลย หาตั้งนานละ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นโรงเรียนนะครับแต่นี้ผมมาเล่นในบ้าน <laughs> เล่นในบ้าน แต่โรงเรียนคือพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ผมไปโรงเรียน เพราะผมกลับมาจะมาทำคลิป เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเปิดเซฟเลย เปิดเซฟเลย เดี๋ยวผมจะไปดูกล่อง แต่ตอนนี้ หากล่องไม่เจอเลย ไอพีเป็นคนหยาบคายมากและซ่อนตัวอยู่ใน และซ่อนตัวในถนน ขี่มาป้าเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สีเพื่อน ขนลุกแฮะ ไปซ่อนสิวะเออ ไป ไปไปเร็วเร็วเร็ว เพื่อนที่แม่ขอให้ตาย เออ อันนี้ผมไม่ได้สร้างครับ คือผมเนี่ย กล่อง เฮ้ยมันมีคนพบกล่องขึ้น อย่าวิ่ง ทำไมว่าพบกล่อง ดูขอบนะ เซฟไม่มีเลย เฮ้ยเจอคน เฮ้ย อุ้ย อะไร เฮ้ย ตอนนี้ผมผมผมมาช่วย ตอนนี้ผมมาช่วย ตอนนี้ผมมาช่วย ผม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  เอ้ยผมอยากเล่นครับ ผมอยากเล่น วันนี้ผมจะเล่นระเบิดครับ วันนี้เนี่ย จะผ่านด่านนี้ปะเนี่ยรหัสก็ถูกแล้วด้วย ก็คลิปนี้ ลาแล้ว ลาก่อนครับ บาย ตึ้ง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 